สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ตรงกับ วันพุธที่สองตุลาหกเจ็ดนะครับ ก็มานำเสนอรถบรรทุกมือสอง กันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่พ่วงเดียวรายการเดียวนะครับ ที่มานำเสนอให้คุณลูกค้า ได้รับชมกันนะครับ เป็น Isuzu Deca สามร้อยยี่สิบ แรงม้า Max Load นะครับ Euro ทู นะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ ก็หลังจากที่เช็ครายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วยการตกแต่ง สี ขัดสีหัวนะครับ ก็มาถ่ายทำวิดีโอให้คุณลูกค้าและทุกๆท่านที่กดติดตาม ได้รับชมกันนะครับเผื่อจะตรงสายงานของท่านนะครับ สำหรับพวกนี้จอดกันอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ Isuzu Deca สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับสิบสองล้อตัวแม่ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับตัวลูกก็เป็นสามเพลาแท้นะครับ ยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับสำหรับตัวลูก ตัวแม่เป็นรถห้างนะครับ Isuzu Deca สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแม็กโหลดนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมแม่ลูกนะครับ กระบะเปิดข้างได้นะครับ พื้นสวยๆนะครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับยังไม่เคย เฉี่ยวชนเลยนะครับ เปิดดูด้านหน้าได้เลยนะครับคุณลูกค้าถ้ามาชมรถนะครับ สภาพเดิมๆมากเลยนะครับเครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับ ลูกค้าถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code สอบถามทางไลน์ก็ได้นะครับหรืออยากจะสอบถามพื้นฐานเบื้องต้นว่าท่านนั้นจะจัดไฟแนนซ์ได้ ไหมนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอทักทายกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็โทรโทรศัพท์ก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ สำหรับพรุ่งนี้จอดกันอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ คัสซีสวยนะครับเครื่องสวย ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆแอร์เย็นนะครับแอร์เพิ่งจะเซตกันมาใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้ารับไปก็ไปวิ่งงานได้เลยนะครับสำหรับพวกนี้นะครับ อีซูซุ เด็กก้า สามร้อยยี่สิบแรงม้า ยูโรทูนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์สวยๆแห้งๆนะครับสามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ Isuzu Deca Max Load นะครับ ตัวลูกพ่วงก็ยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับอยู่ที่ดอนเจดีย์นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สภาพยางโดยรวมคือพร้อมใช้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็มีกันอยู่แค่รายการเดียวนะครับพ่วงเดียวเลยนะครับเพื่อจะ ให้ชมกันแบบจะได้ไม่มีการสับสนนะครับในการรับชมนะครับ สภาพยางก็คือพร้อมใช้นะครับ แท็กซี่การันตีว่าสวยเครื่องสวยนะครับ เกียร์เดิมนะครับเป็นเกียร์ แซด เอฟ นะครับ สำหรับ Isuzu Deca นะครับก็จะเป็นเกียร์คู่ตัวก็จะเป็นเกียร์ของ แซด เอฟ นะครับ สนใจก็ทักทายกันได้นะครับไม่ว่าจะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ถ้าเครดิตลูกค้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ คิดว่าเกือบจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ขายให้คุณลูกค้าได้ ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อ ผ่านโรงงานน้ำตาล อยากได้เอกสารไปนำเสนอกับสถาบันการเงินต่างๆนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็เข้ามาชมรถจองรถนะครับก็จะทำเอกสารให้คุณลูกค้าได้ไปยื่นกับสถาบันการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสหรือโรงงานน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆนะครับตรงจุดนี้ก็สามารถ จัดให้คุณลูกค้าได้ ทุกบริษัทไฟแนนซ์นะครับ ก็มีไฟแนนซ์รองรับทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับก็ได้ในทุกรูปแบบนะครับ สำหรับเรื่องกระบะนะครับถ้าคุณลูกค้ามองว่าเตี้ยไปไม่ถูกใจนะครับก็ มีอู่นะครับพร้อมที่จะต่อเติมให้ท่าน ได้ความสูงตามสเปคที่ท่านอยากได้เลยนะครับแต่ก็ รายละเอียดโดยรวมก็ต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าอยากจะได้สูงสองเมตรสองเมตรยี่สิบหรือเมตรแปดสิบนะครับก็สามารถ ต่อเติมให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับมีอู่รองรับอยู่นะครับ สำหรับแม่ลูกพวกนี้นะครับก็เหมาะกับการบรรทุกอ้อยก็เหมาะนะครับหรือจะวิ่งดินหินทรายก็ได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งอย่างคือรถไม่เคยวิ่งงานหนักมาก่อนนะครับไม่เคยวิ่งหินวิ่งทรายวิ่งดินนะครับ รถนี่วิ่งแต่แป้งหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ากระบะ มีรอย แบบนี้อยู่นะครับ ไม่เคย วิ่งดินวิ่งหินอะไรประมาณนี้นะครับ กระบะก็เลยไม่ผุนะครับไม่เคยวิ่งทรายเลยนะครับ กระบะไม่มีไม่มีสนิมเลยนะครับ คัสซีการันตีว่าสวยมากเลยนะครับ แม่ลูกเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ แม่ลูกก็เป็นชุดเดียวกันเกิดพร้อมกันนะครับ ปีห้าสิบนะครับตัวสุดท้าย ของ อีซูซุ เด็กก้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็อย่าลืมทักทายสแกน คิว อาร์ Code กันเข้ามานะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีท่านที่ผู้ที่กดติดตามด้วยนะครับ